เลอค่าคู่ควรของคนรักอาหาร สุดคุ้มกับภาพสี่สีทั้งเล่ม อัดแน่นกับเมนู by ยิ่งศักดิ์ทุกแผงทุกสองเดือนกับ Food News
อีกหนึ่งเมนูคราวนี้เป็นมะม่วงสุกนะคุณผู้ชม นั่นก็คือเครปมะม่วงสุกกับสังขยา คงต้องเริ่มต้นด้วยตำรับของการทำแป้งเครปก่อนนะคุณผู้ชม วันนี้ใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ในการทำเครปนะ ก็ใส่แป้งลงไป ใส่น้ำตาลทรายลงไป แล้วก็เกลือป่น สามอย่าง เสร็จแล้วก็จัดการคนผสมให้แป้งกับน้ำตาลแล้วก็เกลือเนี่ยเข้ากันดี เสร็จแล้วก็จัดการใส่ไข่ไก่ลงไป สามฟอง เสร็จแล้วก็ใช้ตะกร้อคนเฉพาะตรงส่วนที่เป็นไข่ไปก่อนนะคุณผู้ชม ให้ไข่แตกพอส่วนผสมเริ่มข้นนะมันหนืดมากแบบนี้นะคุณผู้ชมก็หยอดนมลงไปตรงกลางหน่อยหนึ่งแล้วก็คนต่อไปเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ใส่นมลงไปคราวนี้ใส่หมดเลย หมดไม่เลยถ้าเลยก็ออกนอกกระมังคุณผู้ชมหมดพอดี เห็นไหมคุณผู้ชมคนผสมเข้ากันแป้งเนี้ยไม่มีเป็นลูกเลยแม้แต่ชิ้นนิดหนึ่งคุณผู้ชมนี่เก่งเก่งนะอุตส่าห์นั่งเป็นกำลังใจให้เราดูสิเนี่ยใส่เนยละลายวันนี้ใช้มาการีนนะคุณผู้ชมพอละลายเข้ากันดีก็ใช้ได้แล้วนี่จะขอบอกนะส่วนผสมเนี้ยนั่งหยอดไปได้ครึ่งวันครึ่งคืนเชียวนะคุณผู้ชม ไม่ต้องกลัวส่วนผสมแยกชั้นตกตะกอนนอนก้น ตักส่วนผสมของเครปลองหยอดดูสักแผ่นหนึ่งก่อน ดูซิเสียหายย่อยยับไหมถ้าไม่ก็เททิ้งไปหนึ่งแผ่นคิดอะไรมาก เอียงกระทะหน่อยหนึ่ง เอาล่ะคุณผู้ชมเราได้แป้งเครปแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำเครปข้าวเหนียวมะม่วงกันนะ เสร็จแล้วเราก็มาจัดการปอกมะม่วงนะคุณผู้ชม ปอกดีๆล่ะไม่ใช่ปอกเสร็จแล้วก็เอานิ้วใส่เข้าไปด้วยนะคุณผู้ชมบางคนปอกมะม่วงอู้ยตายแล้วเปลือกเนื้อหายไปซะเยอะแยะ เอาละได้มะม่วงเสร็จแล้ว เครป หนึ่งแผ่น ย้ายมีดซะก่อนเดี๋ยวจะทำให้ฉันเลือดสาดเต็มเขียง พรึบวาง เป็นแผ่น ข้าวเหนียว แม่อะไรต่อแม่อะไรก็ไปซื้อเอาเถอะตามใจคุณผู้ชม ฉันไม่สนใจหรอก แล้วไม่ใช่บี้จนกระทั่งอุ้ยข้าวเหนียวเป็นปึก มีตรงนี้อีกหน่อยหนึ่ง มือฉันล้างสะอาดแล้วนะคุณผู้ชม มะม่วง วางซะ สำหรับสังขยาก็สมัยใหม่นะคุณผู้ชมก็ซื้อเป็นซองติดบ้านไว้เลย เทผงสังขยาสำเร็จรูปใบเตยหนึ่งซอง ผสมกับน้ำร้อนจัดๆควันยังโชว์ๆอย่างนี้แหละ เสร็จแล้วก็คนผสมให้เข้ากัน ยากเนาะ เสร็จแล้ว พร้อมรับประทานจะบ้าตายง่ายดายซะเหลือเกิน คนผสมไปสักครู่นะคุณผู้ชมได้ยินเสียงกอกแกกกอกแกกก็ป่ะแสดงว่าน้ำตาลยังไม่ละลาย เนี่ยละลายแล้วเห็นไหมเป็นครีมเลยโอ้แม่เจ้า ถ้ามีขนมปังสักแผ่นจะเทสให้ดู เห็นไหม เสร็จแล้วแม่ ง่ายซะเหลือเกินเวลาจะราดซอสก็ต้องราดแบบฝรั่ง คือกองอยู่ตรงเนี้ย อู้ตายงอกมาจากชะง่อนผาสวยเชียวคุณผู้ชม แค่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยก็ต้องยอมรับแล้วนะมะม่วงเป็นราชินีแห่งผลไม้จริงๆดูสิเราใช้ประโยชน์จากมะม่วงเยอะนะดูสิดิบก็เอามาทำเป็นยำโน่นยำนี่ด้วยรสชาติที่เปรี้ยวแล้วก็อร่อย และที่สำคัญเมื่อสุกแล้วอู้ตายเพิ่มมูลค่าได้มากมายเป็นผลไม้ที่สุกแล้วมีกลิ่นหอมหอมนะคุณผู้ชมนะสองตำรับที่คุณผู้ชมไปดูทบทวนนะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท YingSakfood ดอท คอม ติชมรายการคุณผู้ชมส่งมาที่ YingSakfood แอท ฮอตเมล ดอท คอม นะครับคุณผู้ชมก่อนจากการรายการแม่ดอกโสนบานเช้าจะมีคติสุภาษิตเป็นคำคมที่นำมาฝากเขาบอกว่าถ้าโลกนี้ไม่มีชายที่พึงเชยอย่ามีคู่เลยเสียดีกว่าอันนี้อาจจะจริงในสมัยโบราณนะหาผู้ชายดีๆทำยาไม่ได้ก็ไม่ต้องหากันแต่สมัยนี้ ไม่มีผู้ชายเขาก็ผู้หญิงด้วยกันก็ได้ไม่ใช่หรอ
ประสบการณ์ที่มากกว่า โอกาสดีๆที่ดีกว่า เปิดแล้ววันนี้โรงเรียนธุรกิจการอาหารไทยและนานาชาติ รับสมัครนักศึกษาระดับปวชและหลักสูตรระยะสั้น
เปียมั่นใจว่าจบจากทีฟ่าเปียจะเป็นเชฟที่ดีในอนาคตได้ค่ะ
แล้วคุณจะสัมผัสได้กับคำว่ายิ่งกว่าเกิดขึ้นกับคุณ รายละเอียดเพิ่มเติม สาขากรุงเทพ ศูนย์ สอง หก แปด สอง เจ็ด หก สี่ สี่ สาขาเชียงใหม่ ศูนย์ ห้า สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม เจ็ด แปด เก้า และ ดับเบิลยู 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 ดอท YingsakFood ดอท คอม